ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ ทหารนะครับก็ได้มีการไปลาดตระเวนตามปกตินะครับที่บริเวณช่องอานม้าที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นพื้นที่ทับซ้อนอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ก็ตรงนี้เนี่ยก็มีการได้ไปเหยียบกับระเบิดอีกครั้งนะครับ ซึ่งคนละคนกันนะ
คนละคน
อันนี้คือคนใหม่นะครับเหยียบครั้งที่สองแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำให้ทหารของเราเนี่ยบาดเจ็บที่ข้อเท้าขาขาดหนึ่งนายนะครับ แล้วก็อีกสี่นายเนี่ยก็มีการแน่นหน้าอกหูอื้อไปตามๆกันนะครับ
อืม
ก็คือโดนไปห้านาย แต่ว่าได้สูญเสียขาเนี่ยไปหนึ่งท่านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองนะครับ ก็แจ้งข่าวมานะครับ ว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสขาขาด เพราะว่าตรงทุ่นระเบิดตรงนี้เนี่ย
อันเนี้ยเนี่ยคาดว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่ด้วย ซึ่งขอซึ่งพี่พี่พี่ทหาร
ครับ
ท่านที่แล้วนะคะที่ได้รับ
อืม การเหยียบไปตรงนี้เนี่ยก็
บาดเจ็บ ก็เป็นระเบิดใหม่เหมือนกันนะคะ
ถูกต้องแต่ครั้งนี้เนี่ยคาดว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่นะครับ แล้วพอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็มีการยกระดับการตอบโต้กัมพูชานะครับ นั่นก็คือมีการสั่งปิดชายแดน สี่ จุดนะครับ ที่ สี่ จังหวัดของทางที่ทางกองทัพภาคที่สองดูแล
อืมที่ไหนบ้าง
นะครับก็ มีที่ช่องอานม้านะครับ ช่องสงาม ช่องจอม และก็ที่ช่องสายตะกูนะครับ ก็คือในบริเวณอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และก็บุรีรัมย์นะครับ พร้อมปิดการเข้าชมปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายด้วย ก็มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ
ค่ะ และที่แน่ๆก็คือเมื่อเช้านี้มีการอัปเดตข่าวเหมือนกัน ทางด้านฝั่งของกัมพูชาเขาก็ไม่ได้ยอมรับนะ
อืม อืม
ว่าเป็นระเบิดของเขา
ครับ
แล้วก็ยังบอกอีกว่าทางเราเนี่ยไปบุกรุกพื้นที่เขาด้วย
อืม เรื่องนี้เนี่ยทางคุณ
นะคะ
ทางทหารของเรากองทัพบกก็มีการออกมาชี้แจงด้วยนะพี่ไอ
อืม ค่ะชิ
พลตรีวินไทยสุวารีนะครับโฆษกกองทัพบกเนี่ยยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยทางประเทศไทยเนี่ยไม่ยอมรับเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นผลกระทบที่ค่อนข้างที่จะร้ายแรงจริงๆนะครับทหารไทยเนี่ยบาดเจ็บห้านายนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับล่าสุดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลน้ำยืนแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ท่านที่ขาขาดเนี่ยก็มีการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสรรประสิทธิประสงค์นะครับสรรพสิทธิประสงค์ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
เพื่อไปรักษา ตอนนี้ทุกคนอยู่ในมือแพทย์เรียบร้อยนะครับ อยู่ในมือหมอเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ แล้วก็ทางด้านรักษาการท่านนายกนะคะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ณ ตอนนี้ได้บอกว่าพอหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ สั่งให้รัฐบาลยกระดับตอบโต้ทันทีค่ะ โดยสั่งเรียกเอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชากลับประเทศ แล้วก็ส่งตัวเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยกลับเช่นเดียวกันน้องโดนัท
ครับ
แล้วก็พร้อมสั่งปิดด่านชายแดนทั้งหมดนะคะ ในพื้นที่กองทัพภาคที่สองห้ามนักท่องเที่ยวเข้าออกโดยเด็ดขาดแล้วก็ให้กระทรวงการต่างประเทศยื่นหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าไทยของเราก็เริ่มบุกแล้วนะ
อืม
นะคะ แล้วก็พอพูดถึงในเรื่องของ
อ่าพอเรียกทูตเรากลับมาแล้วก็อ่าให้ส่งทูตเขากลับไป
เอ่อ จ้าแล้วก็เอาทูตเขาคืนไปทีนี้พอทูตของเขากลับไปปุ๊บ
ครับ
ซุนฮาเรือนค่ะฮุนซาเรือนทูตกัมพูชาได้โพสต์เหน็บไทยอันนี้ไม่พูดไม่ได้ขอพูดนิดนึงเนาะ
อืม ครับ
นะคะได้โพสต์เหน็บไทยหลังถูกเชิญกลับค่ะก่อนที่จะรีบลบโพสต์เพราะว่าหนีทัวร์ลง
เพราะว่าทัวร์ไปลงคือตอนแรกเนี่ยเขาไปโพสต์ว่า
ทัวร์ลงแล้ว โพสต์ว่าอะไร
หลังจากผมกลับแล้วหวังว่าท่านเนี่ยจะยังอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
บริหารประเทศแบบใช้อารมณ์แบบนี้ไม่รู้จะได้สักกี่น้ำ
โอ้โห
แรงนะ
แรงนะแรงอยู่
อืมแต่ที่แรงกว่าคือทัวร์เรานะ
คือ ไม่คือความแรงก็คือคุณเป็นทูต
อืม ครับ
นะคะมีคนคอมเมนต์มาว่าเป็นทูตทูตเนี่ยจริงๆแล้วจะต้องเป็นคนที่ทำให้สถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้น
อืม ครับ
ทำให้สถานการณ์ที่มันเลวร้ายลงระหว่างประเทศเนี่ย
อืม ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
มันดีขึ้นมันแก้ปัญหาแต่อันนี้คือเพิ่มปัญหาหรือเปล่า
อืม ครับอ่ะก็เป็นคอมเมนต์ที่ทางอ่าคุณฮุนซาเรือนนะครับได้โพสต์ลงในโซเชียลไปนะครับส่วนในเรื่องที่ว่าพอมีการสั่งปิดด่านเนี่ยนะครับทางด่านช่องสงำก็มีการปิดทันทีเลยนะครับซึ่งปกติเนี่ยเมื่อคืนนี้นะครับที่จังหวัดศรีสะเกษด่านพรมแดนช่องสงำนะครับปกติเนี่ยจะปิดสี่ทุ่มนะครับเมื่อวานก็ปิดไปตอนสองทุ่มนะครับทางพลโทบุญสินพาดกลางเนี่ยมีการยกระดับการตอบโต้กัมพูชาก็คือพอสั่งปุ๊บปิดปั๊บนะครับไม่ต้องรอถึงวันที่
นะ ค่ะ ค่ะ อ่า
ยี่สิบสี่ นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของ
ค่ะ
สี่ จังหวัดนะครับภาคอีสานตอนใต้ภาคอีสานใต้เนี่ยนะครับก็มีการรับมือนะครับแล้วก็ตอบโต้กัมพูชาอย่างเร่งด่วนนะครับไปปฏิบัติตามกองทัพสั่งนะครับแล้วก็ดำเนินการทันทีไปเลยครับ
อืม ค่ะแล้วก็ทางด้านของพรรคเพื่อไทยนะคะตอนนี้เนี่ยออกมาประณามกัมพูชาแล้ว ในกรณีที่ทหารไทยของเราเนี่ยเหยียบกับระเบิดเพราะว่าสันนิษฐานว่าทางด้านกัมพูชาเนี่ยแหละมีการวางกับระเบิดเอาไว้นะคะ
ครับ อืม ครับ
ชี้ว่าเป็นการวางระเบิดใหม่ที่ละเมิดสนธิสัญญาออตตาวาแล้วก็หลักสิทธิมนุษยชนเป็นการเหยียดย่ำเจตนารมณ์แห่งสันติภาพที่ไม่อาจยอมรับได้ค่ะแล้วก็ไม่ใช่พฤติกรรมของมิตรประเทศด้วย
ครับ
พร้อมสนับสนุนทุกมาตรการตอบโต้ของรัฐบาลของกองทัพแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศที่ดำเนินการตามหลักสากลค่ะ
ครับ
และที่สำคัญขอเป็นแนวร่วมที่มั่นคงส่งกำลังใจถึงเจ้าหน้าที่ไทยที่ปกป้องอธิปไตยของชาติไม่ใช่แค่พรรคเพื่อไทยเท่านั้นประเทศไทยของเราคนไทยของเราและรวมถึงเราสองคนแล้วก็ทีมงาน
อืม
ก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปกป้องอธิปไตยของชาติด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ อ่ะ พอฟังแล้วพอฟังจากฝั่งฝั่งไทยเราแล้วไปดูที่กัมพูชาบ้างครับเมื่อคืน
อืม อ่ะเขาโต้เรายังไง
โต้มาตอนสี่ทุ่มนะครับประมาณ
โอ้โห
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับพลเอกหญิงมารีสุจาตาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศขออภัยครับโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชานะครับทหารของกัมพูชานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับตอบโต้เรามาเลยบอกว่าปฏิเสธข้อกล่าวหาจากไทยหมดเลย
โอ้โห
นะครับปฏิเสธเพราะว่ากรณีที่ทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดที่ช่องอานม้าเนี่ยอ้างว่าทุ่นระเบิดเนี่ยไม่ใช่ทุ่นระเบิดใหม่นะแต่ว่าเป็นทุ่นระเบิดที่เกิดจากสงครามเป็นทุ่นเก่านั่นแหละนะครับหลงเหลือจากสงครามที่เคยมีมานะครับไม่ใช่เป็นการวางระเบิดใหม่แต่อย่างใดพร้อมระบุว่าไทยเนี่ยก็เคยถูกเตือนมาหลายครั้งแล้วนะจากกัมพูชา
เอา อืม อ้าวอันนี้คือ
คือไทยไม่ฟังเองเขาบอกงี้
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเราไม่ฟังอ้าว
ใช่ไม่ฟังเป็นไปตามแล้วก็ไม่ยอมรับผิดแล้วก็ผิดสัญญาละเมิดข้อตกลงนะครับ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสาม และก็กล่าวหากัมพูชาว่าตัวเองเนี่ยฝั่งฝั่งกัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายที่ละเมิดเอง แต่จริงๆแล้วทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายละเมิดเขาว่าเรา นะครับกัมพูชาขอเดินหน้าแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีตามหลักสากลและไม่ยอมให้ใครลุกล้ำแผ่นดินเด็ดขาด
อ้าว